หลังคารับส่งผู้โดยสารรถสองแถวสเปคมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ หลังคาคันนี้ความสูงหนึ่งเมตรแปดสิบวัดจากพื้นกระบะคือความสูงมาตรฐานที่ใช้กัน ด้านท้ายมีปิดอลูมิเนียมกันคนตก ด้านข้างทั้งสองฝั่งปิดอลูมิเนียมหลังเบาะนั่งเบาะพิงเพื่อป้องกันสิ่งของตกลงมานอกตัวรถนะคะ ของมีค่าต่างๆไม่ตกออกนอกตัวรถแน่นอนค่ะ ด้านท้ายมีบันไดใหญ่หนึ่งชุดค่ะ มาพร้อมเบาะนั่งเบาะพิงหนึ่งชุดเมื่อไม่ใช้งานสามารถพับเก็บได้ หุ้มด้วยผ้าหนังสีเลือกได้ตามต้องการนะคะ หลังห้องโดยสารก็หุ้มผ้าหนังเช่นกันค่ะ ด้านข้างมีผ้าใบกันฝนทั้งสองฝั่งนะคะ ผ้าใบกันฝนจะยึดติดด้วยตีนตุ๊กแกค่ะ สามารถเลือกสีผ้าใบได้ตามที่ลูกค้าต้องการเช่นกันค่ะ ส่งมอบงานให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณพี่รักคนสวยมากๆเลยค่ะ ส่งงานเสร็จพี่รักเอารถมาทิ้งไว้ให้อีกหนึ่งคันทำสเปคเดียวกัน ขอบพระคุณมากๆค่ะ ดีใจมากๆที่พี่รักถูกใจ อยากได้หลังคาแบบไหนปรึกษาสอบถามมาที่เซ้นซ์การช่างนะคะ มีหลังคาให้เลือกหลากหลายรูปแบบ สวัสดีค่ะ